เธอ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งกระซ่อนซองโต
สวัสดีพี่น้อง <laughs> ไปเอาไม้ก่อนพี่น้องเลย
<laughs> ปา ทู
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
เธอ พ่อเพิ่นเอามาให้บ่นี่น่ะ
แม่น สวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก สวัสดี
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลย อันยิ้มหวานเลย เธอ พ่อใหญ่จ่อยคนมันลำมันลงตลอดพี่น้องเอ้ยพ่อ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
อ้าทิ้งไฟไปพร้อม
ป้าโทษเจ้าของส่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดหยังอะนะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีซีเบิร์ดสู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
ฮะ
ผมพ่อก็บ่าวต่ายยามแรงๆพี่น้องเอ้ย ซอยเวียกซอยงานทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้อง
แม่น ใส่เวียกใส่งานทีมงานพ่อน้องบิวคือเก่า ตั้งพายพิงไปพร้อมอีกพี่น้องเอ้ย พายพิงคือเก่า ตาย บอกคำแหล่นะ <laughs> น้องไอคิวพี่น้องเอ้ย น้องไอคิว
เย็นเจอเป็นนะ โอ้โหเป็นแล้วอ่ะ
ไอคิวก็มาพิงไพ่อีกว่าสัน
ว้าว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 อ๋อแล้วขาดเด้อขาดเหอะลูกปู
<laughs> พอน้องเดือนระวังมันขาดเด้อสันหลุดปุดเลยนะว่าสัน <laughs> หลุดปุดเลยได้ว่าสัน
บ่นี่ข้ามมองมันต่อนี่เว้ย ตอกลัก
แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยได้นี่สิเฮ็ดบ่อนเทคานเลยได้นี่
ยิงแทงเกิดมันหน่วยไป รักษาคนไป ห่างคือกูนี่นะขาว
<laughs> อะไรมาข่าวพี่น้องเอ้ยไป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 เมื่อแล้วคนเต็มสภาโอ้ยบ่ไหว คนหล่นน่ะเฒ่าเลย
เอาไว้ เอาครับ
เนยมาพิงไพ่น้ำน้องบ่ เนยพิงไพ่นายคิวบ่ สองพี่น้องเพิ่นซอยกันพี่น้องเอ้ย ป้ามางิ้วด้านหลัง งิ้วเฮือนป้าดกดกพี่น้องเอ้ย งิ้วดกอะไร ต้นแล้วก็ต้นก็ยังลายอีก เนยบายดีป้าลุงไว้ เออบายดีป้าลุงไปแล้วพ่อ <laughs> บายดีป้าลุงเพิ่น
ดีนะเฮ็ดที่ถอน
ซอยกันตีแบบพี่น้องเอ้ย
นี่ไม่ใช่รักวัวนี่ เด็ก เจ้าชลีไปแจ้งเขารักวัวเป็นเด็ก ตัวนี้มันไม่ยากครับ
ใส่แว่นมันก็ใส่แว่น เรื่องสายใส่แว่น
เอาเอาเอา
ใส่นิ้วก้อย
บ่ลงนะ
นิ้วนะ เออ ใส่นิ้วก้อยมันเฮงใช่ไหม
<laughs>
โอ้ บ่ลงมือกับให้ลูกสาวใส่เนาะใส่พอตัวเอง คือบ่เมียเราใส่มาเวน ก็ได้ว่าใส่ให้เมียผัวมาใส่เซยเลยปุ้ยเท่ขนาด
หายผัวก็อยากใส่เหรอเนาะ
โอ้เดือนใส่แว่นตัวด้วยงามกว่าหน่อย
สารมุนสารมุยเลยพี่น้องบ้าน บ่ได้มา นอนอยู่พุ่น เหยียบบ่ ฮะ เกือบเด้ฮะ
ถ้าตกโลด เข้า
แล้วที่ได้เนาะยาวค่ะ
ขาตีนโย เลือดออกโย เหยียบตะปู โอ้ซอดออกข้าง เลือดบ่ได้ออกบ่ กินข้าวบ่เอิ้นปลาลุงเลยเนยนี่
เบิ่งกันเนยนะ เนยกัดมือไม่เที่ยมเบิ่งเนยกัดมือไม่เที่ยว
บรรยากาศก็บ่คงที่เลยพี่น้องเอ้ยค่ำเข้าค่ำเข้าแล้วเนาะบรรยากาศกับพี่น้องเอ้ย ลมหนาวก็หนาวหนาว
รู้สึกรับตาไปทำเฮียนหุ่นเพราะว่า รับตาไปได้เลย รับตาไปครับ เออเขาจะเยี่ยมมือแม่เนาะ รับตา กัดมืออีกบ่
เอาเก็บเอาไว้ดีๆนะว่าจังหน่อยผู้นั้นผู้นี้เหยียบ แต่ตะปูนะ ระวังเด้อไผเฮ็ดหยังกะ
อยู่ห่างได้งานอยู่ที่มันอยู่ห่าง
<laughs> บ่ได้มาคุมงานมาเบิ่ง <laughs> พากันมาเบิ่ง ฟ้าลมแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย สังเกตปลายม่วงพี่น้อง
เอาเนี่ยนี่เป็นหยังจุดไปเป็นจ้างมันเป็นหยังบางใบ
พอน้องอเนยกำลังกันเทปูนผสมพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
โอ้กำลังผสมปูนพี่น้องเอ้ย
เอาเลยตอนค่ำนะพี่น้อง
ลุยเลยว่าสันว่าเธอ
งานเร่งงานเร่ง
ลุยไปลุย เธอพี่น้องนี่กำลังตีแบบพี่น้องเอ้ย
นายจ้างคนจะกลับบ้าน
โลละอาหารที่พันกีบนะวัดสวรรค์
ป้าเธอเพิ่นกำลังตีไม้ดันพี่น้องเอ้ย
งัวอะไรเนี่ยบ่เป็นนังกล้วยนะ อ้าวแม่
ควาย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 
จะมาเป็นตะวัน ตา
ซื้อมาสู่ทีมงานพี่น้องเลย
หนังนี้
แล้วต้นมันแกนอยู่
9 บาท
เอาไหนเลย เห็นหงเตะ
20 บาท
อยู่ตลาดบันดงเมื่อวานนี่เด้
โอ้
พวกหนึ่งเท่าไหร่ก็
อันนั้นไป
40
20 บาทกัน
30
30บ่
30
แน่แล้วเนาะให้เงิน60 บาท
พวงหนึ่ง30แมนสองพวง60 บาท อันเนยหนาวอยู่เนย
สบายดีปะลุงนะลูก
บ่หนาว
อะไรครับปลาก่อนเลยเอาเสร็จแล้วจะกินข้าวแล้ว
คิวคิวคิว เธอ
แน่แน่ ไอ้เต้ถวยป่นมาเด้อเต้ถวยนี่
โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ย หลังจากนี้สิได้ไปหาอาบน้ำอาบท่าอะไรพี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อถ้าน้องนัดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีพี่น้อง
มันได้เอาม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 า
สบายดีจ้า ปิดแล้วเด้อ
สบายดีพี่น้อง
แม่อยากเบิ่งคน
ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไปเลยบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง
มามาว่าจะไปแม่แม่แม่สิไป